บ้านหลิว นักร้องสาวสวยที่จังหวัดลำพูน เป็นนักร้องสาวสวยที่หลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีสำหรับสาวหลิวอาจารียา ที่วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมบ้านของสาวหลิวกัน โดยหลิวมีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน หลิวได้เริ่มเข้าประกวดร้องเพลงตามสถานที่ต่างๆ ได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดร้องเพลงของเอเวอร์เซนขณะกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ต่อมาได้เป็นนักร้องนำของวง No Name เป็นวงที่อยู่ทางภาคเหนือ ซึ่งมีอาจารย์สุรกิจกิติศักดิ์เป็นหัวหน้าวง และเป็นผู้ชักชวนเธอเข้าสู่วงการเพลงลูกทุ่ง และได้เข้าเป็นนักร้องในสังกัดค่ายเพลง บริษัท U2 Record จำกัด ของนายพนมทันสมัยหรือปอน โดยออกอัลบั้มชุดแรกชื่ออัลบั้มบุษบาแดนเซอร์ แล้วมีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปี 2553 ได้เป็นนักร้องสังกัดค่ายเพลง Music D Entertainment จำกัด โดยอัลบั้มล่าสุดชื่ออัลบั้มแมงมุม ปัจจุบันได้ประกอบธุรกิจมินิมาร์ท สถานีบริการน้ำมันคาลเท็กซ์ สาขารามอินทรา กิโลเมตรที่ 6 เป็นธุรกิจเสริม